แม้แต่สมัยพุทธกาลนะ เดินตามพุทธเจ้าตอนจาริกระยะทางไกลเนี่ย เป็นปาราชิกหกสิบรูป ไม่ต้องพูดถึงสมัยนี้ที่ศาสนาผ่านมาแล้ว สองพัน กว่าปี แม้แต่สมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เนี่ยเรื่องพระทุศีลก็เป็นเรื่องปกติที่มันต้องมีได้อยู่แล้ว เหมือนทุกสังคมที่จะมีทั้งคนดีคนชั่วนั่นแหละ จริงๆแล้วถ้าปาราชิกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นตราบาปติดตัวชีวิตนี้ทำบุญไม่ขึ้นอะไรแบบนั้น เพียงแต่ว่าถ้าปาราชิกก็คือพ่ายแพ้ในศาสนานี้แล้ว ก็สึกออกไปไม่ใช่ปกปิดกรรมชั่วแล้วขืนอยู่ต่อ เพราะว่าถ้าปาราชิกแล้วขืนอยู่ต่อเนี่ยเท่ากับรอไปอบาย ฉะนั้นภิกษุหกสิบรูปที่พูดเมื่อกี้เนี่ย พุทธเจ้าตรัสอคิขันโทปมสูตรให้ภิกษุเหล่านี้ฟัง ภิกษุเหล่านี้เนี่ยเกิดความเร่าร้อนในใจ จนถึงกับเลือดอุ่นพุ่งออกจากปากเลยนะพอฟังพระสูตรนี้จบเนี่ยเพราะมีความเดือดร้อนใจมากนะ แต่ภิกษุเหล่านี้พอสึกออกไปแล้วเป็นยังไง ก็ไปบวชเป็นสามเณรแทนนะตั้งอยู่ในศีลสิบเจริญวิปัสสนาบรรลุถึงอนาคามีก็มี บรรลุสกทาคามีก็มีบรรลุโสดาบันก็มีมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าก็มี ฉะนั้นถ้าปาราชิกแล้วกลับตัวได้ยอมสึกออกไปยอมละสถานะภิกษุออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้กั้นมรรคผลไม่ได้กั้นสุคติ